สวัสดีครับ นี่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  วันนี้ลาบหมูแบบสูตรโบราณเนาะ สูตรโบราณแบบเด็กสุรินทร์สุรินทร์เหลาสูตรโบราณโอเค เดี๋ยว ใส่เครื่องที่ตำในบริษัทแบบโบราณก็ต้องตำเครื่องอันนี้แม่สอนมาเลยตั้งแต่สมัยเด็กเลย ตำเครื่องครับบีบมะนาวหน่อย บีบมะนาวมะนาวไม่ต้องเยอะมากเปรี้ยวไม่อร่อย แบบพอดีพอดี เอาสองชิ้นพอ สองชิ้นพอ มะนาว และทีนี้ ผมใส่ทั้งข้าวคั่วทั้งพริกป่นชูรสอยู่นี่หมดละทีเดียวเลยผมขี้เกียจมันหลายถ้วยเกินไป เอาแบบรวดรวบรัดรวบรัด ง่ายดี แบบรวบรัดอ่ะไม่ว่ากันนะครับผม ง่ายๆตามสูตร หอมมากของข้าวคั่ว นี่คั่วเองเลยนะ คั่วเอง แต่ใช้ข้างบ้านตำให้ คั่วเอง น้ำปลาไม่ต้องใส่ผมลองชิมดูก่อนว่าวันนี้ผมจะ ลาบเลือดสูตรโบราณนี่แต่หมูอะไรสุกหมดนะ ขออนุญาตชิมหน่อย โอ้โห ฝีมือจริงยอมรับ ใช้หมดเลย ว่าเลือด เขาใส่ ใส่เกลือมาเยอะ มันเค็ม ก็เลยไม่ใส่น้ำปลา ดูเลยตรงนี้ สวยงามสวยงามเลยอ่ะ ยอด เฮ้ย หมดไปเยยเด็ดบี้ตะไคร้ด้วย โอเค สวยงาม แต่พอแล้วมีคนเยอะเดี๋ยวคนเยอะ เดี๋ยวกินหน่อยกินหน่อย กินหน่อยกินหน่อย เยอะเยอะหน่อย เดี๋ยวนิดหนึ่ง นี่ ยืนกินอย่างนี้แหละทำเองกินเอง โบราณพอ ลาบเลือดโบราณ ป๊าบ ยอด อือหือ อร่อยมาก โอ้สุดยอดสุดยอด ได้กินหลายปี สักคำสักคำ ตับด้วย เว้ย ชอบหลายพี่น้อง ลาบเลือด สูตรโบราณ